สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมช่องทรพระเครื่องนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 3 นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้ พระมาเยอะเลยนะครับ วันนี้เหมาพระมาเยอะเลยนะครับ ส่วนใหญ่ เหมา พระตามบ้านส่วนใหญ่ก็จะมีพระเป็นพระเนื้อผงนะครับ จะเป็นพระเนื้อผงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์แรกกันเลยนะครับ นี่ครับองค์แรกนะครับ ดู องค์แรกนะครับพี่ๆเพื่อนๆเนาะ เรามาชมองค์แรกกันนะครับ เดี๋ยวจัดให้เขารูปเขาลอยสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์แรกกันนะครับ องค์แรกเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ เป็น พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ องค์นี้จะเป็นพระมีความเก่านะครับ เก่ามากนะครับ องค์นี้นะครับ นี่เลยนะครับ มีฝ้าขาวๆหรือไข่ขาวๆขึ้นนะครับ นี่นะครับ ดูเลยนะครับ รอบๆองค์นะครับ รอบๆองค์หลวงพ่อนะครับ ถ้าชอบก็ทักพูดคุยกันได้นะครับ ทักมาที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 นะครับ เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ กับเบอร์โทรศัพท์ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านปี 97 องค์นี้เปิดไว้ที่ 600 บาทนะครับ เปิดไว้ที่ 600 บาทนะครับ นี่เลยนะครับสนใจ สอบถาม โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ องค์ที่2นะครับ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงนะครับ องค์นี้จะเป็นพระแก่พลายเงินนะครับ จะขึ้นพลายเงินทั้งองค์เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ ใต้ฐานมีรอยจานนะครับ ใต้ฐานมีรอยจาน องค์นี้น่าใช้ครับ พระสวยสมบูรณ์นะครับ องค์นี้ก็เปิดไว้ที่600 บาทนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่600 บาทนะครับ นี่ส่วนหลวงพ่อปลาส่วนหลวงพ่อปานเนี่ยนะครับ6องค์นะครับ พระชุดนี้บ้านนี้เขามี หลวงพ่อปานเยอะนะครับ แต่ก็เขาก็แบ่งให้มา แค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนชุดหลวงพ่อปานนี้ก็ จะเปิดไว้ที่ องค์ละ700 บาททุกองค์นะครับ จะเปิดไว้ที่องค์ละ700 บาททุกองค์นะครับ พระหลวงพ่อปานนะครับพี่ๆนะ องค์นี้ก็ต้องบอกว่าเก่า ความเก่าเขามีนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีรอยปาดมีคราบตะกันสีดำๆคราบดำๆนะครับคราบเก่า ผงมีนะครับผงก็มีรอบๆนะครับตรงกลางก็หลุดร่อนไปแล้วนะครับ นี่พระสวยธรรมชาตินะครับองค์นี้นะครับ700 บาทนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นขี เขาเรียกอะไรหนุมานนะครับประมาณหนุมานเนาะเขาเรียก พิมพ์หนุมานนะครับ อันนี้ผงเต็มนะครับ หลังสวยนะครับหลังก็ มีรอยกดนะครับ ด้านข้างนะครับ700 บาทเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขีเม่นนะครับจะเป็นพิมพ์ขีเม่น เนื้อก็จะออกประมาณนี้นะครับเนื้อจะประมาณนี้นะครับอันนี้จะมีลัก เปื้อนลักผงก็ยังมีนะครับผงเต็มรูอยู่นะครับตรงนี้ ด้านข้างก็เรียบร้อยนะครับด้านหลังมีรอยปาดนะครับมีรอยกดรอยปาดนะครับ700เหมือนกันนะครับตรงนี้หลวงพ่อปานนะครับ700เหมือนกันนะครับ700เหมือนกันนะครับโอเคครับ ท่านใดชอบก็ ทักสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ขีไก่นะครับ ขีไก่หาง5เส้นนะครับนี่ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ ขีไก่หาง5เส้นเก่านะครับองค์นี้นะครับใครได้ไปนี่คุ้มเลยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ เก่าๆแบบนี้นะครับพี่ไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้ หาบูชาที่ไหนไม่ได้แล้วครับนี่ผงเต็มนะครับ พี่ไปหาบูชาที่ไหนไม่ได้แล้วครับพี่เก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้มันบ้านนะครับบ้านๆนะครับ ใครศรัทธาในหลวงพ่อปานก็ แอดไลน์มาได้นะครับหรือโทรมาได้นะครับเบอร์ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับอันนี้ เป็นไก่หาง5เส้นนะครับ เก่าพี่นะ มี top นะครับ top สุดนะครับ top สุดจะเป็นพิมพ์นี้นะครับ top สุดเลยนะครับจะเป็นพิมพ์นี้ พิมพ์ไก่หางพวงนะครับ top สุด องค์นี้สวยสมบูรณ์เลยครับสภาพ 90% เลยนะ องค์นี้สภาพ 90% เลยนะพี่เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับนี่ นี่ดูเลยนะครับพระเก่านะครับ700 บาทเนี่ยพี่วันนี้ผมมาแบ่งปันนะครับ ปีนี้เป็น EP ที่3นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับนี่ด้านหลังมีรอยปาดนะครับนี่ มีรอยปาดเก่าครับ ด้านหน้านะครับ นี่นะครับคมชัดลึกนะครับ คมชัดลึกมากนะครับ คุ้มไม่มีใครได้ไปนะครับเหมาไปเลยก็ได้นะชุดนี้นะครับองค์ละ700 บาทนะครับ พ่อปานเนี่ย นี่ องค์นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์นะครับหนุมานเหมือนกันนะครับองค์นี้ก็สภาพ สุดยอดนะครับองค์นี้เก่าจริงนะครับ มีผงเต็มนะครับมีผงเต็มนะครับ หลังมีรอยปาดข้างเรียบสวยนะครับองค์นี้นะครับ700 บาทเช่นกันนะครับองค์นี้ เดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งครับองค์นี้สวยคลาสสิกเลยนะครับ องค์นี้จะเป็นพระซุ้มกอนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ข้างไม่มีกระหนกนะครับองค์นี้ พี่ๆเพื่อนๆดูความเก่าดิครับ นี่ สภาพผ่านการใช้ครับมีเม็ดแร่มะขามนะครับเนี่ย เนี่ยมีเม็ดแร่มะขามนะครับซูมมาดูใกล้ๆเลยอ่ะ อันนี้เลยครับนี่เม็ดแร่มะขามมีนะครับ นี่ ใครได้ไปนี่โคตรคุ้มเลยองค์นี้นะครับ บอกเลยว่า พระหนึ่งในเบญจภาคีนะครับ เนี่ยสวยมากครับนี่ครับเลยนี่ องค์นี้เอาไป 1,000 บาทนะครับองค์นี้ไป 1,000 บาทสนใจโทรสอบถามมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 นะครับ มาดูอีกองค์หนึ่งครับพระคง นะครับพระคงลำพูน อันนี้ก็ถือว่าเป็น ถึงจะบินจะหักนะครับถึงจะบินจะหักแต่ก็พระก็สวยนะครับ มีความสวยมีความเก่ามีความคลาสสิกในตัวนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ สวยจริงนะครับนี่ เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆดูนี่ ดูรอยที่เขาแตกบินหักนะครับมันเนี่ยครับถ้าพระเก่านะครับข้างในเขา เวลาเขาแตกแล้วผิวเนื้อมันจะเป็นชั้นๆนะครับ นี่นะครับผิวเนื้อเขาจะเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ ดูด้านหลังครับนี่ นี่เลยนะครับ นี่พระเก่าเก่าจริงนะครับ ราคานี้ราคาแบบบ้านๆเลยนะครับราคาเอา600 บาทพระคงเอา600 บาทครับ นี่600 บาทพระคง600 บาท มาดูพระผงของขวัญวัดปากน้ำกันนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ก็เด่นเรื่องค้าขายนะครับเมตตาค้าขาย ดูนะครับ พระผงวัดปากน้ำนะครับองค์นี้เอา 1,000 บาทนะครับใครชอบก็ ทักมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ พระผงวัดปากน้ำนะครับองค์นี้ลงชะแลกนะครับ ราคานี้แบ่งปันพี่น้องกันอยู่แล้วครับผม ทักมาได้เลยนะครับ อีกองค์ไหนอีกองค์ไหนอีก ดูตะกรุดนะครับ ตะกรุด อันนี้ไม่รู้ที่นะครับตะกรุดไม่รู้ที่แต่เก่ามากนะครับดูตะกั่วครับตะกั่วเก่านะครับ เชือกเก่านะครับ นี่บี้หมดแล้วนะครับ ตะกรุดไม่รู้ที่เอาไป600 บาทนะครับตะกรุดไม่รู้ที่600 บาท แล้วก็อีกองค์นึงนะครับ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้ ดูด้านข้างนะครับดูด้านหลังนะครับผมชอบด้านหลัง ส่องเขานวลตาหนึกนุ่มดีจังเลยนะครับ นี่เลย สวยมากครับตรงนี้
ร้อนจัง
ก็เอาไป600 บาทนะครับ600 บาทส่วนอย่างอื่นก็ มันไม่ได้มีอะไรนะครับผมก็เลยไม่รีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟัง อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับผมเห็น เจ้าของเขามีก็ หยิบมาเลยนะครับหยิบเรียง หยิบเรียงมาเลยอันนี้ส่วนอันนี้ก็คิดว่าพวกพี่ๆคงจะกระดูนะ เอามาให้ดูอ่ะปิดตานะครับปิดตา ไม่รู้ที่ปิดตาหลังแบบนะครับลงรักดำนะครับ รักเก่านะครับรักเก่าที่บ้านเกิดเลยนะครับ ปิดตาผง ลงรักนะครับ อันนี้เอาไป500 บาทก็พอครับเอาไป500 บาทเนาะ ส่วนอย่างอื่นก็ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับชอบองค์ไหน สนใจทักถาม พูดคุยกันได้นะครับโทรมาที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ต้องขอลากันไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ